สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ พร้อมกันหรือยังคะสำหรับวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะลูก เด็กๆคะวันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนเกี่ยวกับการบวก นักเรียนรู้จักการบวกไหมคะ การบวกคือการนำจำนวน มารวมกันใช่ไหมคะ เด็กๆมาดู อันนี้คืออะไรคะลูก สัญลักษณ์ใช่ไหมคะ หรือว่าเครื่องหมายบวกนั่นเอง เดี๋ยวก่อนอื่นคุณครูมีเพลงเกี่ยวกับการบวกมาให้เด็กๆฟังนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยนะคะ
1 บวก 1เป็น2 2 บวก 2เป็น4 4 บวก 1เป็น5 5 บวก 5เป็น10ลูกแมวหนึ่งตัวเดินทางไป เหงาใจอยากมีเพื่อนร่วมทาง เห็นแมวอีกตัวเดินมา1 บวก 1เป็น2ลูกแมวสองตัวเดินต่อไป เจอบึงใหญ่อยู่ตรงกลางนา มีเป็ดสองตัวว่ายมา2 บวก 2เป็น4ลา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  ลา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  ลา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  ว้าวว้าวว้าวทั้งสี่ตัวว่ายมาถึงเกาะ ดูเหมาะมันจึงนั่งคุยกัน ลิงหนึ่งตัวอยู่บนเกาะนั้น4 บวก 1เป็น5ทั้งห้าตัวนั่งอยู่ริมบึง มองลงไปในน้ำเห็นเงา เอ๊ะนั่นใครหน้าตาเหมือนเรา5 บวก 5เป็น10 1 บวก 1เป็น2 2 บวก 2เป็น4 4 บวก 1เป็น5 5 บวก 5เป็น10
เด็กๆ คะสำหรับวันนี้ครูเดียวก็มีสื่อการเรียนรู้เรื่องการบวกมาให้เด็กๆ ได้รับชมกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปช่วยน้องพลอยกับคุณแม่เลือกซื้อของในห้างสรรพสินค้ากัน เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยนะคะ
การบวก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พลอยกับคุณแม่กำลังเลือกซื้อของในห้างสรรพสินค้าอยู่ค่ะ ที่นี่มีของต่างๆให้เลือกมากมายเลยค่ะพลอยและคุณแม่ได้ของครบตามที่ต้องการแล้วค่ะ เพื่อนๆมาช่วยพลอยดูกันนะคะ ว่าพลอยซื้อสินค้าอะไรมาบ้าง นี่คือสินค้าที่พลอยเลือกซื้อมาในวันนี้ทั้งหมดค่ะ ดูเหมือนว่าพลอยและคุณแม่จะซื้อของมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ เริ่มจากขนมคัพเค้กก่อนเลยค่ะ ขนมคัพเค้กกล่องนี้2ชิ้น กับขนมคัพเค้กกล่องนี้อีก3ชิ้น รวมกันเป็นขนมคัพเค้กกี่ชิ้นนะ เพื่อนๆทราบไหมคะ ขนมคัพเค้ก2ชิ้น รวมกับขนมคัพเค้ก3ชิ้น รวมเป็นขนมคัพเค้ก5ชิ้นค่ะ เพื่อนๆตอบกันถูกไหมเอ่ย การนับรวมจำนวนสิ่งต่างๆตั้งแต่2กลุ่มขึ้นไป เรียกว่าการบวกค่ะ
การนับรวมจำนวนสิ่งต่างๆตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป เรียกว่าการบวกค่ะ การนับสิ่งของรวมกันสามารถทำได้โดยใช้วิธีนับต่อ เริ่มจากกองที่มีของมากกว่า แล้วนับต่อ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการนับหนึ่งเสมอไปนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้นี้ที่เราหาจำนวนเค้กทั้งหมดของขนมเค้กที่ซื้อมาสองกล่อง กล่องแรก2ชิ้น และกล่องที่สอง3ชิ้น เพื่อนๆสามารถหาจำนวนเค้กทั้งหมดได้ง่ายๆ ด้วยการนำจำนวนเค้กทั้งสองกล่องมารวมกัน โดยจำนวนมากกว่าคือจำนวน3ชิ้น นับต่อไปอีก2ชิ้น คือ 3 4 5 เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็ได้ผลรวมของจำนวนขนมคัพเค้กทั้งหมดแล้วค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เราไปนับของที่พลอยซื้อมากันต่อเลยดีกว่าค่ะ
มาดูของที่พลอยซื้อชิ้นต่อไปนะคะ มีปลา3ตัว ได้มาอีก1ตัว รวมเป็นปลากี่ตัวนะ เรามาใช้วิธีการนับต่อดูนะคะ 3 นับเพิ่มอีก1เป็น4ค่ะ ฉะนั้นปลา3ตัว รวมกับปลา1ตัว รวมมีปลา4ตัวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เริ่มรวมจำนวนกันได้คล่องแล้วหรือยังเอ่ย พลอยยังมีของอีกมากมายให้เพื่อนๆได้ลองฝึกบวกเลขกันอีกนะคะ เพื่อนๆมาช่วยพลอยรวมจำนวนของเหล่านี้ไปพร้อมๆกันนะคะ จาน2ใบ กับจานอีก1ใบ รวมมีจาน3ใบค่ะ มังคุด4ผล กับส้ม1ผล รวมมีมังคุดและส้มทั้งหมด5ผลค่ะ
มะม่วง2ผล กับสับปะรด2ผล รวมมีมะม่วงและสับปะรดทั้งหมด4ผลค่ะ
และขวดน้ำ4ขวด กับขวดน้ำอีก2ขวด รวมมีขวดน้ำ6ขวดค่ะ
เราลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูอีกนะคะ เพื่อนๆ มาช่วยแม่ของพลอย หยิบของที่ต้องการซื้อให้ถูกต้องนะคะ หากหยิบของมาใส่ถูกต้องตามจำนวน
ว้าว เก่งจังเลยค่ะ
หากหยิบผิด
ว้าว ลองใหม่นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ อย่าลืมฝึกบวกจำนวน2จำนวนกันบ่อยๆนะคะ คราวหน้าเราจะได้มาสนุกกับการบวกสิ่งต่างๆกันต่อ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆกับการบวกเลขโดยวิธีการนับต่อกับน้องพลอยใช่ไหมคะ เด็กๆพอเข้าใจไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆฝึกทบทวนนะคะ เรื่องการบวก แล้วในคลิปหน้าคุณครูเดียวจะพาเด็กๆไปบวกเลขกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ